เจ๊ก้อยเติมเกม บริการเติมเงินเกมมือถือขายบัตรเติมเกมทุกเกมถูกกว่าเติมเองแน่นอน รวดเร็วปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มี refund รับเติมเกมหลายเกมไม่ว่าจะเป็นเกม พับ จี Mobile Free Fire Genshin Impact โปรโมชั่น เจ็ด บาท รับประกันเลยว่าถูกกว่าเติมเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกชัวร์เติมเร็ว รับประกันจากจานหมี คนไหนที่สนใจก็คลิกลิงก์ข้างล่างนี้เลยนะฮะ เอาละครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม เจ็ด บาปกันอย่างเช่นเคยนะฮะ วันนี้เราก็อยู่กันในเซิร์ฟเกาหลีนะวันนี้ คืออีกไม่กี่วันนะครับ ตู้ของมาโทรนาเป็นฮาโลวีนก็จะเข้ามาในเซิร์ฟเอเชียแล้ว แต่พี่จะมาทำคลิปนี้นะครับ มาบอกว่าตู้ไหนควรเปิดตู้ไหนควรข้ามนะฮะ เพราะว่าตู้ฮาโลวีนเนี่ยจะมีด้วยกันอยู่สองตู้ เป็นตู้ของมาโทรนาที่เป็นฮาโลวีนนะครับ อีกตู้หนึ่งจะเป็นตู้ของสเลเดอร์แล้วก็เดียเน่เป็นตัวฮาโลวีนเหมือนกันนะ ก็ออกมาทั้งหมดสามตัวนะครับฮาโลวีนตัวใหม่ โดยที่ในวันนี้พี่จะมาให้ดูตู้นะครับแล้วก็จะมาพูดถึง rate ตัวละครละกันว่าตัวไหนน่าใช้ตัวไหนน่าเปิดตัวไหนน่าปั้น อ่ะเราไปดู skill ของทั้งสามตัวกันก่อนนะฮะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูตู้นะ ไปดู skill กันก่อน เริ่มต้นที่มาโทรนานะครับ เร็วๆนี้ก็จะเข้าแล้ว นะผมไม่มีนะ บอกก่อนผมไม่ได้เปิดทั้งสองตู้เลย เพราะว่าไม่มีเพชร <laughs> อ่ะเอาเป็นมาโทรนาก่อนนะ นี่นะครับ ก็เป็นมาโทรนาแดง ตัวของมาโทรนาเนี่ยจะมี skill เดี่ยวนะครับ ก็คือ skill หนึ่งเป็น skill ประเภทโจมตี เอฟเฟกต์ของ skill นี้ตั้งแต่ขั้นแรกเลยคือจะลบ buff อีกฝ่ายได้ skill ของมาร์กาเร็ต skill ของโดรฟ้าอะไรคือโดนลบได้ แต่ว่าที่ขั้นสามเนี่ยคือจะลบได้ทั้ง buff แล้วก็ stand ของอีกฝ่ายด้วยนะฮะ เป็นอีกหนึ่ง skill ที่ใน meta เนี้ยถือว่าดีนะ skill เนี้ยอ่ะมาดู skill สองกันบ้างนะครับ skill สองจะเหมือนกับของโดรฟ้าเลย คือเป็น skill ประเภท buff นะครับมีเอฟเฟกต์ taunt นะ เหมือนโดรฟ้าเลย แล้วก็จะเพิ่ม stack เกี่ยวกับพลังป้องกันของตัวเองนะครับอืม ผมบอกเลยว่า skill เนี้ยค่อนข้างดีมาก skill ulti จะเหมือนเดิมนะตีเดี่ยว แล้วก็จะลดขั้นการ์ดอีกฝ่าย พร้อมกับลด ulti ตามการ์ดที่ถูกลดขั้นไปของเป้าหมาย เป็นเอฟเฟกต์เดิมเลยไม่มีอะไรมากนะ ส่วน passive ของตัวเธอเนี่ยทุก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของเลือดของตัวนางนะครับที่ลดลงจะเพิ่มตาทิวเลือดของทั้งทีมเลย สองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเริ่ม turn นะฮะ เป็นถ้าจะให้พูดง่ายๆก็คือมันจะ heal เลือดเหมือนกับ passive ของอลิซาเบธตัวสีแดง เอส อาร์ ก็คือเมื่อเริ่ม turn เนี่ยมันจะ heal เลือดขึ้นมานะฮะคล้ายๆกัน แต่ว่าเอฟเฟกต์เนี้ยคือจะเพิ่มตามเลือด ยิ่งเลือดของตัวนางลดลงเยอะ มันจะเพิ่ม stack heal ให้กับทั้งทีมเลยนะฮะ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของเลือด ถือว่าเป็น passive ที่ดีนะ เอาไปลงพวก Raidboss ได้ หรือว่าเอาไปลงพวกแบบดัน PVE ได้ แต่ในส่วนของการลง PVP เนี่ย คนไหนที่เล่นเผ่าคนยักษ์ เล่น full ทีมคนยักษ์ที่มีโดรฟ้า หรือว่าทีมที่แบบต้องใช้โดรฟ้า อย่างเช่นทีมของมาร์กาเร็ตเนี่ยก็ใช้ตัวนางเนี่ย เผลอๆนี่คือดีกว่าโดรฟ้าอีก ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งแล้วกันนะ ตัวนางนะครับ คนไหนที่จะเปิดก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่ง แต่เดี๋ยวเราไปดูตู้กันก่อนนะครับ อย่าเพิ่งด่วนตัดสินว่าไอ้ตัวนี้ควรเปิดนะฮะ อ่ะนะครับนี่ก็คือตัวแรกฮาโลวีนตัวแรกมาโทรนาแดง ตัวที่สองที่เข้ามาจะเป็นตัวของเดียเน่นะฮะเดียเน่ตัวนี้เลยเป็นเดียเน่ชุดฮาโลวีนแล้วก็เป็นร่างเล็กด้วยนะครับ skill ของนางนะฮะตีเดี่ยว สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ขั้นแรกแล้วก็จะไม่สน def รวมถึงขั้นสามด้วยเป็นอีกหนึ่ง skill ที่แรงมากๆนะครับเอฟเฟกต์เนี่ยคือไม่สน def เนี่ยมันเป็น skill คล้ายๆกับของใครนะลืมแล้ว <laughs> มันมีอยู่หลายตัวเหมือนกันนะครับที่ไม่สน def เนี่ยเออนะฮะแรงนะแรง skill สองเป็น skill ประเภท debuff โจมตีนะฮะแต่ว่าขั้นแรกจะโจมตีก่อนนะครับจะไป debuff ตรงขั้นสองนะฮะขั้นแรกเนี่ยเป็นการตีหมู่ไม่มีอะไรเลยเอฟเฟกต์นะแต่เมื่อขั้นสองขึ้นไปเนี่ยจะมีเอฟเฟกต์ใบทักษะประเภทโจมตีของอีกฝ่ายสูงสุดอยู่ที่สอง turn ที่ขั้นสาม ก็โอเคนะครับเป็น skill ที่ใช้ได้แต่ถ้าเจอทีมอย่างพวกแบบพวกที่เป็นโจมตี debuff อ่ะมันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ skill นี้นอกจากจะใบทีมของบันนะครับได้อยู่ แล้วก็ ulti ulti นี่ผมไม่แน่ใจว่าเป็น ulti เดิมหรือเปล่าเป็นการตีเดี่ยว หกร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ขั้นแรกแล้วก็จะเพิ่มโอกาสติด critical ให้กับตัวเองสามเท่าส่วน passive เนี่ยอันนี้คือ passive ที่ผมคิดว่าน่าสนใจเหมือนกันนะ passive นี้เมื่อฝ่ายตรงข้ามใช้ skill ฝ่ายตรงข้ามจะโดน damage จากเราเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นเวลาสาม turn ด้วยกันแล้วก็จะ stack ได้ทั้งหมดสี่ครั้งแล้วก็ passive เนี้ยจะทำงานก่อน skill เหมือนกับตีนเป็ดนะครับคือมันจะแสดงผลก่อนแล้วก็ skill ค่อยออกไปแล้วก็เอฟเฟกต์เนี้ยจะทำงานเมื่อลงสนามเท่านั้นยกเว้น Raidboss ด้วยก็คือใช้ลง Raidboss ไม่ได้ตัวนี้ เออแล้วก็มาโทรน่าเนี่ยลืมบอกเลยตัวของมาโทรน่าตัวเมื่อกี้นะครับสามารถลงตัวของบอสนกได้นะฮะบอสนกที่มันยากๆอ่ะได้ใช้แทนเดลิลิได้เลยนะ โอเคนะครับมาถึงตัวนี้บ้าง ซึ่งตัวแม่นางเดียเน่เขียวตัวเนี้ยถ้าเทียบกับ gen เก่าที่ออกไปก่อนหน้านี้ที่เป็นเดียเน่ร่าง ร่างที่มันเบิ่มๆอ่ะที่มันแรงๆที่ผมเคยรีวิวไปอ่ะผมว่าร่างนั้นอ่ะเก่งกว่านะครับตีแรงกว่าแล้วก็ play safe ได้ดีกว่านะฮะส่วนร่างนี้มันเป็นแบบมันเป็นสาย damage pure ๆไปเลยถ้าไปงัดกับมาร์กาเร็ตเนี่ยก็ได้เหมือนกันแต่ว่าตัวเก่าผมคิดว่าแรงกว่า โอเคนี่ก็เป็นเดียเน่ร่างฮาโลวีนแต่ชุดนางสวยนะคนไหนที่ต้องการชุดฮาโลวีนเนี่ยคือใช้ได้เลยนะครับชุดนางเบิ่มๆแน่นอน
คือลือน่ะ
อ่ะโอเคนี่ก็คือตัวที่สองฮาโลวีนตัวที่สองเดียเน่เขียวนะฮะตัวที่สามตัวนี้เลย ตัวนี้เป็นตัวละครที่ผมชอบมากไม่ใช่ว่าในอนิเมะชอบนะหมายถึงในเกมเนี่ยชอบก็คือสเลเดอร์ฮาโลวีนผมดู skill ครั้งแรกเนี่ยคือผมแบบเฮ้ยมันเอาเรื่องอยู่นะมันต่างจากสีเดิมลิบลับเลยอะตัวเนี้ย skill ของสเลเดอร์ตัวใหม่เนี่ย เป็น skill ประเภท debuff นะฮะก็คือตีเดี่ยวแล้วก็จะใบ้เอฟเฟกต์ skill ของอีกฝ่ายรวมถึง ulti ด้วยแต่ว่าจะยกเว้น skill heal แล้วก็ตั้งท่านะก็ใบ้นานหนึ่ง turn นะครับที่ขั้นแรกแต่เมื่อขั้นสามเนี่ยจะใบ้สูงสุดอยู่ที่สอง turn เลย นี่แหละนะครับเป็น skill ที่น่าสนใจมากนะไอโกเทอร์เฟสอ่ะผมบอกเลยว่าโดน skill นี้เข้าไปเนี่ยรับรองนะฮะใบ้ยาวนะเผลอๆนี่โดนแพ้ธาตุด้วยตีแรงขึ้นอีกนะครับนี่เป็นตัวละครที่มากำราบโกเทอร์เฟสได้ตัวนี้ skill สองเนี่ย ก็เป็น skill อีกหนึ่ง skill ที่ดีนะครับ เป็น skill ประเภท debuff เป็น debuff pure เลย skill นี้ ก็เป็นการ debuff ลดตัดที่เกี่ยวข้องกับโจมตีของอีกฝ่าย พร้อมกับใบทักษะทุกอย่างยกเว้นโจมตี สูงสุดอยู่ที่สาม turn ที่ขั้นสามนะฮะ แต่ว่าเอฟเฟกที่ใบทุกอย่างเนี่ย มันที่ขั้นแรกเลยนะ ก็คืออีกฝ่ายจะไม่สามารถใช้ skill buff ได้ ใช้ skill โจมตี debuff ได้ หรือว่าใช้ skill debuff ได้ skill stand ก็ใช้ไม่ได้ skill heal ก็ใช้ไม่ได้ ใช้ได้แค่โจมตีเท่านั้น ผมบอกเลยนะครับ เอฟเฟกนี้น่าสนใจมาก เผลอๆนี่เป็น skill ที่โกงมากนะ เพราะว่าขั้นแรกก็ใช้ได้แล้วไงนะครับ ไม่ต้องรอถึงขั้นสอง แค่ขั้นแรกนี่แหละใช้ได้แล้ว แต่มีข้อเสียอย่างหนึ่ง skill เนี้ยเป็น skill debuff เดี่ยว ก็คือต้องเล็งเป้าหมายแค่ตัวเดียว ไม่ใช่ debuff หมู่ ถ้า debuff หมู่นั่นโกงไป นี่แหละนะฮะข้อเสีย แต่ถ้าคนไหนที่พลิกแพลงการ์ดดีๆอ่ะ ก็เป็นอีกหนึ่ง skill ที่ถือว่าพลิกเกมได้เลยนะฮะ skill นี้ ulti ก็เหมือนเดิมเลย ไม่มีอะไรมาก ulti ตีเดี่ยวติดเชื้อนะครับสอง turn ก็ฟื้นเลือดไม่ได้สอง turn มาส่วนของ passive บ้าง เมื่อตัวของสเลเดอร์โดน damage ใน พี พี เท่านั้น จะลด damage critical ของอีกฝ่ายลงหรือว่า damage cri ลง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสอง turn นอกจากนั้นเนี่ยจะเพิ่มโจมตีให้กับฝ่ายเราทั้งทีม สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับสอง turn โอ้โห ผิดคาด เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ผิดคาดจากสีเดิมมาก คือสีเดิมเนี่ยเป็นตัวละครที่ตีบอส Raidboss อ้วนแดงจ๋าเลย แต่ว่าพอสีแดงเนี่ย อื้อหือ แล้วยิ่งเป็น limited Halloween ด้วย ผมว่าตัวเนี้ยใช้ได้นะครับ คนไหนที่เปิดแล้วได้มาเนี่ยคือปั้นได้ ใช้แก้ทางทีมมาร์กาเร็ตได้ ใช้แก้ทางทีมบานรกได้ที่เป็นตัวของอาร์เธอร์แดงอะนะ ไปอาร์เธอร์แดงไว้ แล้วก็เอาป๋าเป็น combo เนี่ยยืนคู่กัน เอาป๋าฟาดบันนะครับ บันนี่คือแตกแน่นอน เป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะ เออนะครับ โอเคนะครับ นี่ก็เป็นสเลเดอร์แดงฮาโลวีนตัวใหม่ ก็เป็นฮาโลวีนตัวที่สามนะตัวนี้ ทั้งสามตัวเนี้ยนะครับ จากที่เราดู skill ไปเนี่ย โดยรวมอ่ะนะ ผมชอบสเลเดอร์มากสุดนะครับ ก็แนะนำว่าสเลเดอร์เนี่ยเก่งสุดแล้วนะครับ ในสามตัวใหม่ รองลงมาก็เป็นมาโทรนานะครับ แล้วก็เป็นเดียเน่เขียวนะฮะ ก็เป็นสามตัวนะ เราไปดูตู้กันบ้างนะครับ ตู้ฮาโลวีนเนี่ย เริ่มต้นที่มาโทรนากันก่อนเลยแล้วกัน
我に力を
มาโทรนาเนี่ยคือได้ง่าย
巨人族の始祖
เพราะว่าเป็นตู้ step up
ドロールよ。
คือถ้าเราเปิดครบสิบตูมเนี่ย มันก็จะการันตีหนึ่งตัวแล้ว แต่ว่า rate ในตู้ของตัวนางเนี่ย อันนี้คือเรื่องใหญ่ อ่ะ มาดูบ้าง มาโทรนานี่คือจะเพิ่ม rate ศูนย์จุดห้า นะครับ ถือว่าเพิ่มเยอะนะ รองลงมาก็เป็นเดสเพียสนะครับ ใช้ได้อยู่ แล้วก็ลองลงมาเรื่อยๆ โอ้โห rate นี่คือระทมมาก แต่ว่าก็ดีตรงที่ว่า เอส อาร์ เนี่ยไม่มีเยอะนะครับ มีแค่ไม่กี่ตัว แล้วก็สองตัวล่างนี่คือดีนะฮะ ตัวที่ดีในตู้เนี้ยจะมีสองตัวล่าง มีตัวเดสเพียสนะครับ เป็น passive แล้วก็มีมาโทรนาตัวใหม่นะครับ ที่คิดว่าดีในตู้นี้มีสี่ตัว ที่มันใช้คุ้มอะนะ คนไหนที่เพชรเยอะเนี่ย อยากเปิดเอามาโทรนามาเล่นบอสนกก็ได้นะ ได้อยู่ อ่ะ โอเคนะครับ นี่ก็คือมาโทรนาตัวใหม่
理解
มา แล้วก็ในอัปเดตต่อไปจะเป็นตู้นี้เข้ามานะครับต่อจากตู้มาโทนารู้สึกมันจะไม่เข้ามาพร้อมกันสองตู้นะมันจะแยกตู้นะครับก็คือตู้มาโทนาเข้ามาก่อนพออัปเดต patch หน้าตู้นี้จะเข้ามาทีหลังก็เป็นตู้ต่อตู้เลยอ่ะเราดู rate ของตู้นี้หน่อยเออตู้นี้เป็นตู้กึ่ง fest ก็คือไม่ใช่ fest หรอกเป็นตู้ปกติที่จะการันตีหกร้อยเพชรมันจะให้เลือกระหว่างสองตัวนี้เลยนะครับอืม แล้วที่สำคัญของตู้นี้คือมีนี่ด้วยมีโกเทอร์ฮาโลวีนด้วยนะครับเป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งเลยนะตู้นี้เพราะว่ามีโกเทอร์ฮาโลวีนไงแต่ว่า rate มันก็จะหารไปนะสามตัวเนี่ยสองตัวนี้คือดีและถ้าได้มาเนี่ยคือปั้นได้เลยนะครับสองตัวนี้นะข้างบนเลื่อนลงมานะครับที่เหลือเนี่ยก็จะมีเด็กเวนซาเลเอล ที่มันไปทุกตู้ทุกคลิปของพี่เลยนะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ดี นานาชิเนี่ยก็โอเคนะครับลง Raidboss ได้ พี พี ก็ได้บ้างไม่ได้บ้างนะฮะ ที่เหลือก็ไม่เท่าไหร่แล้วนะครับจะมีแค่สี่ตัวเหมือนกับตู้เมื่อกี้ก็คือมีนี่ฮาโลวีนโกเทอร์แล้วก็ฮาโลวีนสเลเดอร์นะครับที่ดีแล้วก็เลื่อนลงมาไกลๆเลยจะเป็นซาเลเอลนะครับแล้วก็นานาชิที่ดีนะฮะมีสี่ตัวเนี่ยแหละที่เหลือผมว่าเฉยๆแต่ว่าตู้นี้จะใช้งบมากกว่าตู้ของมาโทน่าค่อนข้างเยอะ ผมว่าความคุ้มค่าก็ ก็ยังเป็นตู้นี้ดีกว่าอยู่ดีนะครับต่อให้ตู้นั้นมีมาโทน่าแล้วก็ตัวอื่นอีกสามตัวก็ตามอ่ะนะเออตู้นี้คุ้มกว่านะครับคนไหนที่แบบอยากได้ตัวดีๆปั้นได้เลยเนี่ยก็เก็บเพชรไว้รอตู้นี้ดีกว่านะครับก็อีกอาทิตย์หนึ่งถัดไปอ่ะนะ ง่ายๆก็คือข้ามตู้มาโทน่านั่นแหละแล้วก็มาลงตู้นี้คนไหนที่เป็นสาย พี พี นะเออแต่ว่าคนไหนที่เป็นสายลงบอสนกเนี่ยก็ต้องเปิดตู้มาโทน่ามาเพื่อเอาตัวทอนที่ดีกว่าเดลิลิ ก็ชั่งใจดูแล้วกันว่าเปิดตู้ไหนนะครับแต่ส่วนตัวแล้วเนี่ยผมเปิดตู้นี้ดีกว่าเพราะว่าผมมีเดลิลีฟ้าแล้วไงก็ไม่จำเป็นต้องไปเปิดตู้เพื่อหามาโทรน่ามาเล่นอีกนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับที่ผมมาแนะนำว่าตู้ไหนควรเปิดนะ เราไปดู rate ของแต่ละตัวกันบ้างดีกว่านะครับในเซิร์ฟนอกว่าเขาให้ rate เท่าไหร่กันบ้างอ่ะสำหรับสามตัวใหม่เนี่ยนี่เลยจะเรียงตามนี้นี่ไงอย่างที่ผมพูดจริงๆด้วยก็คือสเลเดอร์ดีสุดรองลงมาก็เป็นมาโทรน่าแล้วก็เป็นเดียเน่เขียวเราดูเดียเน่เขียวกันก่อนนะฮะเดียเน่เขียวเนี่ยมีเรตติ้ง พี พี อยู่ที่ rank S นะครับ แล้วก็ rate โดยรวมอยู่ที่ rank S นะฮะ PVE อยู่ที่ rank B นะครับส่วน support เนี่ยอยู่ที่ C ก็ rate เต็มสิบอยู่ที่ แปดจุดห้า มาโทรน่าเนี่ยจะมีดีกว่าเดียเน่อยู่ตรง พี พี นะครับก็เป็น S บวกเป็นตัวที่ลง พี พี ได้แต่ว่าไม่เก่งมากส่วนใหญ่เขาไปลงบอสนกนะฮะตัวนี้ ที่เหลือก็อยู่ rank C C แล้วก็มี S ก็คือ rate โดยรวมเป็น S แล้วก็คะแนนเต็มสิบอยู่ที่เก้าเหมือนกับสเลเดอร์แดงนะครับอยู่ที่เก้าเหมือนกันเนี่ยสเลเดอร์เนี่ยมีเรตติ้ง พี พี อยู่ที่ Double S เลยนะครับคือลง พี พี ได้เก่งมากเอาไปแก้ทางทีมหลายๆทีมได้แต่ว่า rate โดยรวมเนี่ยคือค่อนข้างต่ำนิดนึงก็คือเป็นตัวที่แบบเฉพาะ พี พี เท่านั้นน่ะลง PVE ไม่ได้มีตัวอื่นที่ดีกว่าเป็นตัว sup ช่องสี่ไม่ได้ก็คือใช้แค่ลงสนามแบบสามตัวหลักเท่านั้นน่ะ rate ก็เลยออกมาน้อยนะแค่ rank A ก็โอเคนะครับทุกคนก็ไม่ถือว่าผิดคาดเท่าไหร่นะ อย่างที่ผมบอกไปแหละว่าสเลเดอร์เนี่ยเป็นตัวที่ดีสุดในสาย PVP ส่วนมาโทรนาเป็นสายตีบอลนกที่ดีที่สุดในสามตัวใหม่ฮาโลวีนนะครับ ส่วนเดียเน่เนี่ยเป็นตัวทางเลือกแล้วกัน มันก็ยังไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่นะตัวนาง แต่สเลเดอร์เนี่ยกับมาโทนาเนี่ยคือเอาเรื่อง คลิปในวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละนะครับ ผมก็พูดไปหมดแล้วนะกับคอนเทนต์ในวันนี้ ก็เป็นยังไงกันบ้างนะฮะตู้นี้ทุกคนจะเปิดตู้ไหนนะครับ หรือว่าจะข้ามทั้งสองตู้เลยก็คอมเมนต์บอกพี่ใต้คลิปหน่อย แล้วก็คนไหนที่รอแบบรออีเวนต์ collabo ของสลามเนี่ย ผมต้องบอกก่อนนะครับว่ามันยังไม่มีข่าวจะเข้านะฮะ เป็นแค่โค้ดหลุดออกมาเฉยๆนะครับ ผมก็เลยไม่อยากทำคลิปไง กลัวให้ข่าวมั่วไปนะครับนะฮะ แล้วคนแบบไปหลงเชื่อแล้วมันมันเก็บเพชรแล้วมันพลาดตัวอื่นไปอะนะ ก็ไม่อยากจะทำอย่างนั้นนะครับ ก็เลยไม่ทำคลิป มันอาจจะเป็น fake news ก็ได้ไง ก็เลยไม่อยากการันตีอะนะ ก็วันนี้นะฮะ มีคลิปประมาณนี้แหละนะครับ ขอตัวไปพักก่อนละกัน เพราะว่าพี่ฉีดยามาด้วยนะครับ ก็อาจจะมึนๆนะคลิปเนี้ย แต่เนื้อหามันก็ไม่ได้มึนหรอกนะครับ ก็เป็นไปตามนี้แหละ นะ แล้วก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะฮะ กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วก็คนไหนที่ยังไม่กดกระดิ่งเนี่ย ก็อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะฮะ เพราะว่าช่วงนี้คือช่องไม่ค่อยแจ้งเตือนเท่าไหร่นะครับ ก็ฝากด้วยนะ ที่สำคัญเลย อย่าลืมแชร์กันด้วย ส่วนคลิปในวันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วไว้เจอกันในคลิปหน้านะฮะ สวัสดีครับผม